ติดไฟใต้กกบักม่วงพอดีเลย
สวัสดีค่ะมื้อนี้กาอยู่กับพี่น้องค่ะในช่องสบายสบาย Channel นะคะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวแลง อันนี้เป็นเมนูอันผัดกะเพราเกินผัดกะเพราเห็ดข้าวไข่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นดอกจูมมันดอกจี้จี้มันค่ะ เอามาผัดกะเพราหอมๆอันนี้ก็สิเป็นใบกะเพรา อันนี้สิผัดใส่หมูค่ะมื้อนี้สิผัดใส่หมูสามชั้นผสมกันนะคะเดี๋ยวสิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮามา อันเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมใส่ บักพริกเลยค่ะ เจียวให้มันหอมๆ ให้มันหอมๆค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่ม เหลืองละ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยเสียบหลายใส่หลายเสียบหลาย เอาใส่ไปหน่อย ใส่หอยนางรม เครื่องปรุงเข้ากันแล้วกะ ต่อไปนี่จะเอา เห็ดนะคะลง ไปผัด เข้ากันนะคะ เห็ดนี่ก็ได้มาจากบ้านค่ะ แถวๆบ้านเขาสิขาย ก็ในราคาที่เราสามารถที่จะ ซื้อกินได้ บ่แพงนะคะ เติมน้ำมันจักหน่อยค่ะ ถ้าอยากได้น้ำหลายๆก็ใส่พอดี อันนี้ก็สิเอาใบกะเพราลงแล้วค่ะ อืม เห็ดก็เริ่มสุกแล้วเด้ค่ะ เราก็ปรุงรสไปเรียบร้อยแล้ว เอาเท่านี้ เนี่ยค่ะ เสิร์ฟข้าวร้อนๆอร่อยอร่อยนะคะ โอเคค่ะ พอ โอเคค่ะ ค่ะเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผัดกะเพรา อันเห็ด นี่ก็เห็ดข้าวไข่ <laughs> เสิร์ฟๆแล้วกันค่ะพี่น้องวันนี้ก็ที่ขอแลกกันด้วยค่ะนี่ค่ะเมนูนี้เต็มถาดเลยค่ะ โอเคขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะกับ ช่องสบายสบาย Channel นะคะฝากกดติดตามกดถูกใจนะคะแล้วก็กดแชร์นำแน่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเมืองนะคะเมืองแย่งซอยกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านะคะสีมี โปรแกรมอีหยังมีเมนูอีหยังมาให้พี่น้องได้ ได้ได้พากันลองเฮ็ดเมืองได้ซิมกินข้าวนำกันนะคะเดี๋ยวจะได้เอามาลงคลิป อี พี หน้าละกันค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังโอ้ยขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ